จงขายเสียงย่างเนื้อ อย่าขายชิ้นเนื้อ
นะฮะ
สมมติว่าเราเดินไปข้างถนน
ครับ
คำถามคือ ไอสิ่งที่ทำให้เราหันไปหา เนื้อปิ้งไก่ปิ้งหมูปิ้งคือเนื้อหรือเสียงและกลิ่น
อ่า เสียงและกลิ่น
ใช่ดังนั้นเวลาเราขายเนี่ยเราอยากขายคุณสมบัติของเนื้อแต่ให้ขายประโยชน์ว่าเขาจะได้รับความอร่อยยังไง
อ่าฮะ โอเค
อย่างเช่นเสื้อสูทเนี่ย
อ่าฮะ
เราอยากขายเนื้อผ้าอะไรของมันเยอะเราแค่ขายว่าถ้าเราขึ้นไปบนเวทีแล้ว
อืม
คนจะมองเรายังไง
อืม
เพราะว่าคนเขาสนใจแค่นี้นาฬิกาเนี่ยเรือนละแบบเป็นล้าน
อืม
ใช่ไหมครับถ้ามาขายแค่มันดูเวลามันคงไม่ราคาหลักล้านแต่เขาขายว่ามันสามารถทำให้คุณเลื่อนสถานะทางสังคมได้
อืม อืมอืม
มันเหมือนสมมติผมขายหนังสือเนี่ยถ้าผมไปขายตัวหนังสือไม่มีใครซื้อแต่ผมคุณอกหักใช่ไหมหนังสือเล่มนี้ทำให้คุณ
อืม อืม
move on ได้เนี่ยเขาเรียกเสียงย่างเนื้อคือสิ่งที่เขาจะได้
ยังไม่ถามเลยว่าสารบัญมีอะไรบ้าง
ไม่ได้ถามสารบัญไม่ถามว่ากี่หน้าไม่ได้ถามว่ากระดาษทำจากอะไรด้วย
โอเค
ตอนนี้คุณเงินเดือน 20,000 ใช่ไหมเนี่ยถ้าคุณอ่านเล่มนี้มันจะมีวิธีการที่สามารถทำให้คุณอัพขึ้นไป
อืม
50,000 ได้
อืม
สุดท้ายประโยชน์ที่จะได้มันมากกว่าราคาที่จ่ายจบนี่คือเสียงย่างเนื้อ
อืม